ไอ้หนุ่มตรงนั้นน่ะโสดหรือเปล่าไอ้ผมยาวไหน
โทษทีนะเพื่อนฉันมันบ้าเด็กไปหน่อยละยิ่งเป็นพวก femboy ด้วยแล้วนะเอาละนายนะต้องใจเย็นลงหน่อยนะเพื่อนนะเรามาแข่งบอลนะไม่ใช่มาอมบอลมองครุยหนุ่ยคำครังมังโทรมังครุยบันทรังกินไม่เอา
เฮ้ย เฮ้ยพวกนายนะถ้าเกิดว่าอยากจะได้เพื่อนฉันมากแล้วก็แน่จริงก็แข่งให้ชนะดีว่า
อะไรวะ มึงเอางั้นเลยนะเพื่อน
น่าสนใจฉันไม่ได้มีผลเสียอะไรกับเรื่องนี้ด้วยเอ้ยลูกผู้ชายเขาไม่กลับคำกันนะเว้ยพูดงั้นถ้าชนะขึ้นมาแกต้องให้นะเว้ย
มึงเอาอะไรมามั่นใจว่ามึงจะชนะนะฮะฉันก็พูดไปอย่างนั้นแหละพวกแกไม่มีวันชนะหรอกไอ้ตูดหมึกเอ้ย
ฮะ ฮะ เฮ้ยก็ลองดูด้วยกันไอ้ตูดหมึกเอ้ย
เอาละพวกนายไม่ทะเลาะกันแล้วนะเลิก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 โตกันเป็นบัตเตอร์ไคเน็กเว้ยนายมั่นใจใช่ไหมว่าพูดแบบนั้นจะถูกต้องสำหรับนายแล้วก็เพื่อนของนายแล้วเพราะว่าถ้าเกิดว่านายแพ้ขึ้นมาเสียหน้าไม่พอเพื่อนนายเสียตูดด้วยนะ
เฮียอะไรของมึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้างั้นก็ลองดู
เอา ใช่ครับใครได้หาแต้มก่อนคนนั้นเป็นฝ่ายชนะนะครับหนึ่งสองสามเริ่มครับพี่
เอาเพื่อน thank you มากเลยเดี๋ยวฉันจะโชว์เองว่าระดับของฉันเนี่ยมันสูงกว่าพวกแกเยอะเว้ยไอ้หนู
เฮ้ยโอ้โหอ่านทางง่ายชิบหายแล้วกูก็ยื่นเขาไปอย่างนี้
เฮ้ยเอาไม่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 ใช่อย่างนั้นหรอกนะฉันอ่านทางนายออกเร็ว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห โอเคส่งไปเราเร็วเพื่อนเดี๋ยวเรายิงให้เลย
เอาไม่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 ฉันเองก็อ่านทางนายออกเหมือนกันเลยนะไอ้หนุ่มเอ้ย
อ่านพ่อมึงสิกูทีมเดียวกับมึงมาดีเร็ว
ฮันแน่
เฮียอะไรเนี่ยมึงใครเนี่ยไอ้สัส
เตรียมแล้วนะ
เออนั่นแหละส่งไปกูส่งไปกูส่งไปใครมันเนี่ย
กูเอง
เพื่อนโอ้ยเขามาเขียว มงตราโครอัครงกลุยนงตรุยมงเฮ้ยมันเอาเรื่องว่ะเพื่อนทรงเหมือนมึงจะอดแล้วล่ะพวก
โอ้มาเต
เอ้ยจะไปไหนจ๊ะถ้าวิ่งมาทางตรงแบบนี้ยังไงก็เสร็จฉันอย่างแน่หลัวตึ
อ้าวทุกคนอันนี้งูนี่มันจะอมไข่ได้ยังไงวะตัวมันนิดเดียวเองวะผมว่าไม่น่าจะอมได้นะเว้ย
เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
จิตวิทยา มันเป็นคำถามที่ทำให้ผมปั่นชวนเฮ้ยเร็วชิบหาย
เฮ้ เชี่ยนี่บ้าไปแล้วความไวระดับนี้นี่มันจะเกินมนุษย์มนาเกินไปแล้วนะ จงตุยคารังโบให้ตังไปจ่ายตังคาราโม
เฮ้ยฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคนฉันรักฉันกลัวเป็น
อะไรนะ เฮ้ยโอ้โห หลงกลเข้าให้แล้ว
มันต้องอยู่กระดุมทุย
ขนาดตัวท็อปแบบลินยังหลงกลขนาดนั้นเลยถ้าเกิดว่าเป็นเราแล้วก็คงจะไอ้เฮียนั่นดิหน้าเจือนเลยนะมึงดูดิ
มึงดู เอ้ยเล่นอะไรก็นึกถึงตูดเพื่อนมึงไว้ดิ
โปเกดุยมุงตุยกลางทงบางทุยอาปรโซอาจุยคิงคางกระดุยมา
พูดภาษาเฮียอะไรของพวกมึงวะ
เลิกแยบแล้วส่งบอลมาให้กูได้แล้วไอ้สัส
Hello baby
เชี่ย
นี่ระวัง
สัตว์เล่นลุมได้เฮียโอ้เฮียเล่นบอลเล่นเป็นทีมมึงไม่ให้ลุมให้ทำอะไรแล้วแคมดาวบรเฮ้ยเอาไหมกูเอาไหมกูสวยมากวิ่งปิดแม่งไปเลยมึงอยู่ขวากูอยู่ซ้ายโอเคป่ะเพื่อน
ไม่อะกูอ่านเกมออกเพื่อนไม่ต้องหรอก
ไอ้ควายวิ่งมางงๆแบบนี้กูก็ส่งลอดช่องมึงเลย โดนกูได้โง่
ไม่เป็นไรกูอ่านออกอยู่เพื่อน
อ่านออกพ่อมึงดิอิงออรบาอังกุงโตยสนากระตุกสีลุงกระต้องกุ้ยงงตากระดุกตุก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยฮัลโหลไอ้ baby girl ทำอะไรอยู่ตรงนี้คนเดียวจะโดนเสีย
กระดุกโซ่ ต้องตังกระเต เฮ้ย โทษทีนะน้องพอดีพี่มันโหดฮาฟู
ไม่นะอย่าบอกนะ
โฮมาเซียวนี่เรากำลังจะประทานตูดเพื่อนให้กับใครก็ไม่รู้อีกห้าคนอย่างนั้นเหรอโอ้ไม่
โอ้ย
ไม่มีทางฉันไม่ยอมหรอกเว้ย
โอ้ yo what's up ทำอะไรของมึงอะ
โอ้ลิ้น เฮ้ย
นายใช้อารมณ์ลงมาเล่นเหรอเพื่อน ไม่เฟี้ยวเลยนะ
พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์
เหรอ งั้นก็ขอให้เป็นอย่างนั้นต่อไปละกัน เพราะว่าตูดของเพื่อนนายน่ะ
เป็นของเพื่อนฉันแล้วไงล่ะ
เอาจริงแล้วนะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้มองทันหรือเปล่ามองทันหรือเปล่าไอ้หนุ่ม
แตกแล้วจังหวะนี้แหละ
จังหวะนี้แหละเหรอ ไอ้ควายโดนโลกด่าไปดิ
ไอ้เหี้ย เล่นเล่นหาพ่อมึงเล่นหาพ่อมึง
อะไรแค้นแค้นดิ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  สนุกมากเลยละเพื่อนไว้คราวหน้าเรามาเล่นด้วยกันอีกนะ
ไอ้หนุ่มผมยาวแน่คืนนี้เจอกันนะจ๊ะ
บางทีกูก็กลัวเพื่อนกูนะไอ้เหี้ยแม่งน่ากลัวชิบหายเลย
นายเองก็เป็นได้นะไอ้ปัญญาอ่อนฝีมือไม่ถึงน่ะ
โอ้ยสัตว์ดูมึงพูดเข้าไอ้
แต่ร้านประจำดีไหม
งูอมไข่นะเพื่อน
เหมือนกันนะ